เสื้อขาดจองปองแจงแปง ตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือน 3ป่านนี้ยังไม่เห็นหน้า พี่ยังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตาม เห็นใครพี่ก็ไต่ถาม ได้ข่าวคนงามอยู่อยุธยา จากสกลเมืองนองหานลม จากนครพนมนี้ไรนี้นา ทิ้งพระธาตุที่เคยได้บูชา จากอีสานบ้านนาเจ้าลืมสัญญาที่เคยเว้ากัน อยุธยาดินแดนบ้านเก่า คงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนม เคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทน์ เจ้าจากพี่ไปหลายวัน เมื่อไรจอมขวัญสิหวนกลับมา ส่งขาดสวแสแวหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนา เดี๋ยวเด้ฝนตกเนืองนอง พี่ตามหาน้องจนทั่วพารา กลับบ้านเฮาเถิดแดงจ้า จงกลับคืนมาเมืองนครพนม